สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PJ MOTOR CHANNEL นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Tuscany หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่จากแบรนด์ จี พี เอ็กซ์ นะครับ
G P X.
จะมาแนะนำในส่วนของการใช้งานกุญแจ keyless นะครับ ก็คือเราไม่ต้องเสียบหรือไม่ต้องกดปลดล็อก หรือไม่ต้องอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับผมใช้งานยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสมมุตินะครับ ตัวนี้รถจอดอยู่นะครับ มันล็อกอยู่ เพียงแค่เราเดินเข้ามาในตัวรถนะครับ ระยะประมาณ สอง เมตรนะครับกุญแจอยู่ใกล้ตัวรถประมาณ สอง เมตร เราจะสามารถกด ปุ่มลงไปนะครับ เพื่อ ปลดล็อกแล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ ได้เลยนะครับผม หลังจากอันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อยเนาะ เราใช้งานนะครับ ใช้งานเสร็จนะครับ จอดรถปุ๊บ จอดรถเสร็จปุ๊บเอาขาตั้งลงนะครับผม อ่ะ หลังจากเอาขาตั้งลงหรือว่าจอดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวรถจะทำการล็อกอัตโนมัติภายใน สามสิบ วินาที นะครับผมก็ สามสิบ วิเราก็เก็บสัมภาระเก็บของเก็บนู่นนี่เก็บกระเป๋าอะไรเสร็จเรียบร้อยพอดีนะครับจะมีสัญญาณปี๊บขึ้นมาแบบเมื่อกี้นะครับครบ สามสิบ วิจะมีสัญญาณปี๊บขึ้นมาเลยนะครับเป็นการแจ้งเตือนสถานะว่า ตอนนี้ตัวรถทำการล็อกแล้วนะครับ ถ้ากุญแจไม่อยู่ในระยะ สอง เมตร ครับเราจะไม่สามารถกดเพื่อปลดล็อกได้เลยนะครับอ่าก็ตัวนี้เป็นการล็อกตัวรถแล้วนะครับ แต่เรายังไม่ได้ล็อกคอเนาะเพราะว่ามันจะมีในส่วนของบิดเพื่อล็อกคออีกจังหวะหนึ่งเมื่อกี้เราไม่ได้ล็อกคอไว้ นะครับ ตัวนี้เป็นการล็อกแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วปลดล็อกล่ะครับทำยังไง เราแค่นำกุญแจนะครับ เข้ามาใกล้ตัวรถในระยะประมาณ สอง เมตรนะครับ ใกล้ระยะ สอง เมตร ตัวรถและกุญแจจะ ส่งคลื่นสัญญาณตรงกัน พอตรงกันสามารถกด ค้างไว้นะครับ เพื่อปลดล็อกแล้วก็สตาร์ทปกติได้เลยนะครับ อันนี้เป็นระบบการล็อกและปลดล็อกแบบอัตโนมัตินะครับของตัวรถ หลังจากเรา พูดถึงการล็อกแบบอัตโนมัตินะครับของเจ้า Tuscany ไปแล้ว มีวิธีล็อกแบบ manual นะครับ แบบ manual ที่ยังใช้ กุญแจอยู่นะครับ ยังใช้รีโมทอยู่นะครับทำยังไงก็คือในตัวกุญแจนะครับ ก็จะมี พื้นฐานเลย ปุ่มล็อก ปุ่มปลดล็อกนะครับ แล้วก็ปุ่มปิดเสียง นะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะล็อกรถทันที ตัวนี้สัญญาณ keyless จะอยู่ประมาณ สอง เมตรนะครับ เราสมมติเราจอดรถเสร็จอะไรเสร็จเรากดล็อกปุ๊บ อ่าล็อกเสร็จถ้าเกินระยะ สอง เมตรนะครับ เกินระยะ สอง เมตร ตัวรถจะไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับอ่าเดี๋ยวพี่เอ็มลองปลดล็อกให้ดูหน่อยอ่า ไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับ สมมุติเราต้องการให้คนไปเอาของหรือไปเอาอะไรใต้เบาะแต่มันกดปลดล็อกไม่ได้ เราสามารถกดปลดล็อกได้ที่รีโมทนะครับ อ่าแล้วก็สามารถกดปลดล็อกได้ปกติเลย นะครับผม หลังจาก ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถกดล็อกได้ที่ระยะเกินสองเมตรได้เลยนะครับตัวรถก็จะไม่สามารถทำงานได้ละ อ่า ครับครับผมแล้วก็ในส่วนถ้าเกิดไอ้เจ้าตัว keyless ตัวนี้แบตหมดทำยังไงนะครับตัวนี้มันจะมีกุญแจ ที่เป็นกุญแจสำรองอยู่ตรงนี้นะครับกดปุ่มด้านหลังแล้วก็ ดึงออกมานะครับจะเป็นกุญแจตัว ที่สามารถใช้ไขกับตัวรถได้เลยนะครับเพียงแค่เราสไลด์ช่องด้านตรงกลางตรงนี้ขึ้นมานะครับ อ่ะสไลด์ขึ้นมาแล้วเปิดฝาออกนะครับก็จะมีช่องให้เสียบเจ้ากุญแจตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถเปิดได้ตามปกติเลยนะครับในกรณีที่ ตัวกุญแจ keyless เราแบตหมดนะครับสำหรับการใช้งานเจ้ากุญแจคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจเจ้าทัสคานี่ตอนนี้มีครบทุกสีเลยนะครับใครที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามดูก่อนได้ นะครับตัวนี้ฟรีดาวน์ออกรถได้เลยไม่ต้องจ่ายเงินนะครับ ก็ฝากศูนย์บริการ พี เจ Motor ไว้ด้วยนะครับใครที่อยู่ใกล้นะครับออกรถกับทางศูนย์ พี เจ Motor หรือว่าไม่ได้ออกรถกับศูนย์ทาง พี เจ Motor นะครับสามารถเข้ามาซ่อม service เช็คระยะ ทุกอย่างได้เลยนะครับหรือว่าตกแต่งใส่อุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆเพิ่มเติมสามารถทำได้นะครับเข้ามาที่ศูนย์ พี เจ Motor ของเราได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
จี พี เอ็กซ์.